ดีครับมโนกน้องครับวันนี้มาร้านน้องข้าวฟ่าง ครกไม้ไทยเรา พอดีเขามีสนทนาธรรมกันครับ ก็มาหาของกินหน่อย
สวัสดีครับ
เจอพี่เอ็มครับพี่เอ็มสบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเมื่อวานเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
มีการกระชากนักศึกษาฮะแล้วก็ประมาณว่า นักศึกษาเขาใส่ชุดเสื้อเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญแล้วก็ โดนทหารยื้อกันไปยื้อกันมาฮะ แล้วก็มีการ คุณเพียงคำประดับความอ่านบทกวีแล้วก็โดนทหาร ทหารคล้ายๆเข้าเข้าไปตรวจนะฮะก็จะจะตรวจบัตรประชาชนก็มีการให้ร้องเพลงชาติไทยกันเกิดขึ้นก็ผมอ่านไว้แล้วเดี๋ยวผมเอาลงคลิปให้เดี๋ยวลองให้คลิปไปดู
มีความรู้สึกไงว่าวันแห่งความรักทำไมมันเกิดเหตุการณ์บ้าๆบอๆ
มันก็นะ
มันมันรักกันยังไง
ไม่ตอนตอนนี้ไม่รู้รักกันปองดองกันนี่เป็นคำที่มั่วมากครับรักรักกันแต่ห้ามกันนี่
เออ เออ
มันไม่น่าจะใช่รักนะความรักมันต้องกันให้อิสระมากกว่านะฮะ
ขอบคุณมากครับพี่เอ็มสบายดีเนาะ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันตั้งนานครับนี่
ใช่ไม่เจอนานมากเลย
ขวัญใจผมอีกคนครับท่านเอ็ม ก็ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้คือวันประชาธิปไตยอีกวันครับ วันนี้นี่น้องอ่าสวัสดีโอ้ยโบกมือ bye bye ประยุทธ์ <laughs> สวัสดีครับ ดีพี่
สีแดงนะฮะเป็นสีแห่งความรักนะครับ
สบายดี
สบายดีครับ
ในวันวาเลนไทน์
มีอะไรบอกลุงประยุทธ์บ้าง
ต้อนรับตรุษจีนที่จะถึงอยู่ในเร็ววันนี้นะครับ
คือท่านผู้นำนี่สุดยอด
เมื่อวานลุงเขาทำอะไรเมื่อวาน
ไม่ได้ตามข่าวไม่ได้เล่นเฟซเลยพี่
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ฟังให้พอก่อนนะช่วงนี้
สวัสดีครับ ก็ไม่ขำๆครับวันนี้ไม่มีอะไรครับลุงยุทธขับมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านผมอะ เออวินมอเตอร์ไซค์ชื่อลุงยุทธ <laughs> วันนี้บรรยากาศก็อบอุ่นครับ อบอุ่นมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดู มีอะไรจะบอกประชาชนบ้าง
อะไรดีวะ
โบกไม้โบกมือแสดงความรัก ดูบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องแนนด้วยนะครับพี่ๆข้างนอกครับขอบคุณครับเพลงนี้นะฮะ เพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆนะครับเป็นเพลงที่
ฟังเพลงครับ
เกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่าน
มาอยากมาเย็นใช่ไหมเนี่ย
ก็เพื่อ ประชาธิปไตยครับไม่มีอะไรมากมายขำๆ
แหมนี่เธอเธอเรียกแต่ละเพลงนะ
ก็มีอาหารครับอาหารการกินเยอะแยะ
เพลงของ
เอหนึ่งสองสามสี่
จินใช่ไหม
มีข้าวผัด
หนึ่งสองสามสี่
หมูย่าง แล้วก็อะไรอีก
นกที่โผบิน
โอ้กระเพาะปลาด้วย แล้วก็มีแกงเขียวหวานจ้า ดูท่าทางจะอร่อย อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง ร้านนี้รับประกันคุณภาพครับไม่อร่อยคืนตังค์ ทำเองเห็นไหมน่ารักน่ารักมาก ก็บรรยากาศอบอุ่นครับ ไม่มีอะไร ก็มา หาข้าวปลาอาหารกินกัน แต่วันนี้วันอาทิตย์ จะเน้นสีแดงหน่อย
สาวๆกันนะฮะก็เคยขึ้นร่วมร้องเพลงกับน้องแนนนี่บ่อยๆครับ อ่ะ เฮ้ยวันนี้วาเลนไทน์วันแห่งความรัก จังหวะนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่จอยเราเต้น
แก้วแก้วเอาจังหวะช้าๆหน่อย
พี่มโนจะร้องเพลงอะไรพี่มโน
อ๋อ
สวัสดีครับพี่มโน
พระเจ้าตากพระเจ้าตาก
ปล่อยสั้น ปล่อยของจริงด้วย
สันกับ แก้วมดกันไฟ
ไม่มี เรื่องมันชนเลย มีแต่แบบจังหวะแทงโก้แทงโก้
จะร้องอะไรวะ
เพื่อมวลชนนะพี่แต่ว่ามันเป็นจังหวะแทงโก้ ตึ๊ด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  อ่ะก็เอาวะ
วันนี้ก็วันแห่งความสุขครับของฝ่ายประชาธิปไตย
เพื่อชี้นำชาวประชาสุขเสรี ถ้าฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะรวมกลายเป็นทางมวลชน ชีวา ยอมพลีใน มวลชน ที่ทุกทน ขอให้ตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง พอดีจังหวะ ดั้งเดิมอ่า original หาไม่เจอก็เอาเป็นแทงโก้ไปก่อนแล้วกัน ฉันเกิดเป็นนกที่หัวบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะทำกายเป็นทางมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกข์ทน ความทุกคนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ช่วงนี้พี่มีเพลงใหม่นะถ้าอยากได้ไปขอหน้าเฟซแล้วกัน ตอนนี้พูดได้ป่าวะทุนผูกขาดศักดินาเหนือละ โอ้แล้ว
พาไปดูข้างในมีใครบ้าง
วันนี้ไม่ร้อนไหม
ห้องนี้ห้องแอร์ครับเย็นเย็น
ซื้อมาเยอะแล้วมาขายอยู่ พี่ตาพี่ตาไอ้บอกพี่ตาให้มา
หมูจะหิว
พี่ตา
ก็ อบอุ่นดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้อบอุ่นดี
เฮ้ยมึงเรื่องมาก
เก็บหลักฐาน
ก็ วันนี้เดี๋ยวสัก ค่ำๆนะฮะเดี๋ยวจะพี่จอยจะขึ้นร้องเพลงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักค่ำๆดีกว่าพี่
มีของกินเยอะแยะครับวันนี้
ไม่ได้
พี่จอย
มีไข่
ต้องเมาๆก่อนเลย
ใช่ต้องมาเมาก่อนจะพาไปตื้อ
เอาเพลงไปต่อแล้วแมนช่วงนี้เป็นของเราเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
ตามอัธยาศัยครับ
พบกับแก้วนะฮะมดคันไฟ
สวัสดีครับพี่สบายดี
พี่จอยอยากฟังเพลงอะไรก็พี่จอย
หยอดตู้มาฮะพี่
พี่จอยจะโป๊อย่างเดียวเลย
แต่วันนี้คอกม้าขอไม่ร้องวันหนึ่ง
ดูบรรยากาศ สวัสดีนะครับ
เขาบอกเขาไม่ออกหน้าไม่ได้
ร้องได้
ได้เจอพี่จอยเดี๋ยวขอคุยนิดนึง พี่จอยคุยนิดนึง วันแห่งความรักฝากอะไรกับประชาชนชาวไทยพี่ แห่งความรักฝากอะไรประชาชน
ขอตัวแทนครับตัวแทน ไปบอกพี่เขา
ฟัง
พี่เขาบอก
พี่จอยนี่แหละเขาสัมภาษณ์อยู่เร็ว
ๆพี่เขาตกลงมานอนนะมึงเร็วบอกเขา
ดูไอ้กล้องเลย
เอา วันแห่งความรัก ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันแห่งความรักฝากอะไรกับประชาชนพี่ ฝากอะไรประชาชน
ความรักเหรอ
ครับความรักความรัก
ขอความยุติธรรม
อืม
นะกลับคืนมา
ครับ
โอเค
แค่นี้
แค่นี้
แค่นี้เอง
สั้นๆแต่ใจความเยอะ
โอ้โหสุดยอดครับพี่แล้วเมื่อวานเห็นมีอะไรกับนักศึกษา
เมื่อวานนี้
เออเมื่อวานความรักกับพี่เห็นเข้าไปจับอะไรกันบ้าบอ
เลือกตั้งที่รักที่เราถูกลักไปไง
อ่าใช่
ลักขโมยไปไงเราจะไปขอเลือกตั้งคืนมา มันก็ยังคนส้นตีนอีก
ภาพไม่ดีเนาะ เป็นห่วงเป็นห่วงลุงยุทธนะเนี่ย ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ ก็มีความสุขครับวันนี้วันความรักครับ รักกันมาก โอเคครับหอมปากหอมคอครับมโนกนกก.